สวัสดีครับ วันนี้ช่องเทพ MARCH มาที่วัดท่าการองนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งแรกครับ เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศครับ ลุย แม่น้อยน้องกีตาร์ป้าภูแล้วก็เพื่อนนะครับ เพื่อนชื่อหนานะครับ โสด โอ้
เหลืออีกกี่วัน
ทำบุญได้นะครับ
อีกกี่คืน
มีบาตรเต็มเลย
ที่จะมีเธอ
หลวงพ่อนะครับ เป็นหุ่นขี้ผึ้งข้างในนะ
เหลืออีกกี่ลมหายใจ ที่จะได้เจอ
ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อนนะครับ
กับความสดใส
น้องกีตาร์ลุยไหม
เวลามีน้อยเหลือเกิน
ลุย ลุยสิ ลุยสิ
ที่ให้ฉันได้เตรียมหัวใจ ว่าภาพที่เคยเห็น
เราไปไหว้หลวงพ่อกันไป
ไม่นาน จะเป็นแค่ความหลังไป
นี่ป้าภูมาอีกแล้วนะครับ เอาแม่น้อยนะครับ
ต่อจากนี้ นาทีนี้
เอากีตาร์ไหว้เนี่ยไหว้นี่ก็เร็ว
จะนับ
นี่เนี่ยเขาไหว้อยู่
ทุกลมหายใจ เก็บเอาวัน
โอ้สวยมากเลย
เวลาแต่ละหยดหยาดไว้ข้างใน จากวันนี้ คนคนนี้ จะรักเธอสุดหัวใจ และจะย้ำซ้ำๆจากวันนี้จนถึงวันไกล ว่ารักเธอ เสียไปมากมาย กับเวลา ที่มันเลยผ่าน เสียดายที่วันเมื่อวาน ที่ทำให้เธอมันยังน้อยไป เวลาที่เหลือ ทุกนาที จากวันนี้จนวันสุดท้าย ฉันจะเฝ้าทำทุกทางทุ่มเทให้สุดหัวใจ ต่อจากนี้ นาทีนี้ จะนับทุกลมหายใจ
นี่เข้าห้องนี้
เก็บเอาวันเวลาแต่ละหยดหยาดไว้ข้างใน จากวันนี้ คนคนนี้ จะรักเธอสุดหัวใจ และจะย้ำซ้ำๆจากวันนี้จนถึงวันไกล ว่ารักเธอ ถึงแม้ในวันนั้นที่เราไกลห่าง
พุทธเจ้าหลง
ในคืนที่อ้างว้างก็จะมีแต่เธอ ต่อจากนี้ นาทีนี้ จะนับทุกลมหายใจ เก็บเอาวันเวลาแต่ละหยดหยาดไว้ข้างใน จากวันนี้ คนคนนี้ จะรักเธอสุดหัวใจ และจะย้ำซ้ำๆจากวันนี้จนถึงวันไกล ว่ารักเธอ
ไม่เห็นมีใครรักฉันเลย ไม่มีใครจะคอยซับน้ำตาไม่มีคนห่วงใย ในยามที่ใจฉันมันอ่อนล้า ไม่เห็นมีใครคิดถึงฉันเลย ไม่มีใครอยากจะเสียเวลาไม่มีคนใส่ใจ ถูกโยนทิ้งไว้ตามลำพัง
เอาเลยหยิบเลยไปหยิบเลย ใส่น้ำมันตะเกียงมั่ง
ค่ำคืนเหน็บหนาวสายฝนยังโปรยปลาย น้ำตารินดังสายฝนพราง อยากมีความรักต้องการความทรงจำขอเพียงใครสักคนหนึ่ง
หยอดไปแล้วไง
มีใครสักคนคอยห่วงหา
ในชีวิตคนทุกคน ย่อมจะมีช่วงชีวิตเลวร้ายขอใครเพียงสักคน อยู่คอยช่วยเป็นกำลังใจ
ไม่เห็นมีใครรักฉันเลย
ศาลาหลังใหม่ที่เป็น
ไม่มีใครจะคอยซับน้ำตาไม่มีคนห่วงใย ในยามที่ใจฉันมันอ่อนล้า ไม่เห็นมีใครคิดถึงฉันเลย ไม่มีใครอยากจะเสียเวลาไม่มีคนใส่ใจ ถูกโยนทิ้งไว้ตามลำพัง
วันนี้คนก็เยอะนะครับวันอาทิตย์ วันนี้วันที่
ค่ำคืนเหน็บหนาวสายฝนยังโปรยปลาย
13
น้ำตารินดังสายฝนพร
วันที่ 13 กรกฎาคม2568นะครับ
อยากมีความรั
มากับน้องกีตาร์
กต้องการความทรงจ
เดี๋ยวนี้
ขอไปหาแม่ก่อนได้ไหม
ำขอเพียงใครสักคนหนึ่ง
ขอไปหาแม่ก่อนนะ
มีใครสักคนคอยห่วงหา
ลุย มาเดินผ่านซุ้มมาเลย
ในชีวิตคน ทุกคน ย่อมจะมีช่วงชีวิตเลวร้ายขอใครเพียงสักคน อยู่คอยช่วยเป็นกำลังใจ
มีใครสักคนคอยห่วง
ความสุขร่มเย็นมี
ใน ชีวิต
ใครได้ไปรับรองโชคดีค่ะ
พลังมีสุขภาพ ร่างกายที่แข็งแรงมีอายุยืนยาวนานเดินทางที่ได้
100บาทเราแจก 1องค์พร้อมผ้ายันนะคะ หลวงปู่ทวดทำด้วยเนื้อผงมวลสาร 9 ชนิด
อธิษฐานร่วมบุญ
มารวมกันเป็น1 องค์อันนี้หลงเหลืออยู่นะคะใครไม่ได้ไปน่าเสียดายนะคะของดีมีน้อยนะคะ
โอกาสหน้าเราจะกลับมาใหม่ ท่านมาก็จะได้กินของ
บอกได้เลย
ด้วย
อันนี้มีประสบการณ์แล้วนะคะ เพราะว่าคนที่ได้ไปมาเล่าด้วยตัวเองเลยนะคะ ซึ่งเขาเกิดอุบัติเหตุนะคะ อันนี้เรื่องจริง เกิดอุบัติเหตุเขาไม่เป็นไรเลยนะคะ เพราะหลวงปู่ทวดเก้าเนื้อนี่นะคะ บอกได้เลย อันนี้บอกได้เลยทั้งหมดนะคะ หมด ลังนี้ไม่มีแล้วนะคะเพราะอันนี้หลงเหลือนะคะ100 บาทได้1 องค์นะคะพร้อมพยัญชนะนะคะหลวงปู่ทวดทำด้วยเนื้อผงมวลสาร9เนื้อ9ชนิดเป็นมงคลมากเลยนะคะใครได้ไปรับรองโชคดีนะคะรับรองโชคดีนะคะ
เป็นแสนเป็นล้านเดียวละ ก็ตอนนี้โมทนาบุญนโบสถ์อยู่นี่แหละ
ไอ้ไข่ไอ้ไข่ขอพรไอ้ไข่
หลวงพ่อยิ้ม492 ปีสมัยพระไตรราชา ญาติโยมสาธุชนที่จะไปกราบไปไหว้หลวงพ่อยิ้มเชิญได้หมดนะ
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่ผู้ใจบุญที่เดินทางขึ้นมาลานบุญวัดท่าการร้อง มาร่วมทำบุญสร้างศาลานะครับมาได้เดินตามมาข้างหลังก็จะเห็นแล้วว่าศาลากำลังก่อสร้างค้างอยู่ หยุดการก่อสร้างไป 2-3 ปีกว่าช่วงโควิดเข้ามาศาลาก็เลยไม่สำเร็จ ตอนนี้มาบอกต่อมาสร้างต่อครับนะครับอีกไม่นานเกินรอโมทนา
ก็ตอนที่โมทนาบุญเจริญจากบรรดาท่านสาธุชนคนใจดี
บุญ ร่วมกัน ทุกท่าน
สาธุชนคนใจพระ ภายในวัด ที่เยอะมหาเถรสมาคมในที่ออกเป็นกฎหมายมหาเถรสมาคมภาคกลางที่ ปี 2535 จากคณะสงฆ์ก็เป็นกฎหมายของเจ้าวาดที่วัด
หากว่าเธอเคยเหงาใจ เมื่อเธอคิดถึงใคร จะรู้ว่าปวดร้าว
ยอมเขาไหมนะ
หากว่าเธอเคยรักใคร
เขาไหมนะ
และเธอต้องเสียใจ จะรู้และเข้าใจถึงฉัน
ไหลเลยปักเลย
ในความผูกพัน
โอ้ยก็จับต่ำๆดิ
นั้นเจ็บปวดแค่คิดถึงกัน ก็ทรมานสักวัน เธออาจจะเข้าใจ เธออาจจะรู้ใจ ในสิ่งที่ฉัน
ตั้งตรงๆอย่าสลัดลงพื้นเดี๋ยวไหม้
เป็นอยู่ สักวันเธอขาดคนรักไป เธออาจจะได้รู้และเธอจะเข้าใจ
ที่ ทอง นี่ก่อนเลยนะเดี๋ยวเรามอบของดีเลย นี่เวลามาแล้วบาทเดียวโยม
อย่างดี
แกอะไรดูกลุ่มนี้ก่อนจะไปถวายสังฆทานโยม สังฆทานเป็นชุด
มีใครสักคน
ใบไม้ทูปเทียนทองก็มีเป็นชุดๆเลยนะโยมเอ้ย
เธอเคยทุ่มเท และรักเขาอย่างฉัน
ก็ถวายข้าวสารได้นะถวายไปเลย
รักเธอ
อนุโมทนาบุญเจจาก
หาก ตัดใจจากเขาไป
กับขบวน ใจพระ
และเธอต้องเสียใจ เธอคงจะเข้าใจ
ที่มีกุศลและศรัทธาเจรจาศรัทธาใจบุญ
ถึงฉั น
ศรัทธาบุญศรัทธาใจพี่สาวพี่ชายแม่ไอ้แม่
ในความผูกพัน นั้นจะปวดแค่คิดถึงกัน ก็ทร มา สักวัน เธออาจจะเข้าใจ เธออาจจะรู้ใจ ในสิ่งที่ฉันเป็นอยู่
ตัวข้าวโพด
สักวัน
สาม
เธอขาดคนรักไป
กำลังเสร็จแล้วที่
เธออาจจะได้รู้แล้วเธอจะเข้าใจ
อยู่เลย
เป็นอย่างดี
แล้วคุณนะขอให้ที่อยู่ทองนะโยมนะ และกล่าวคำว่าขอคอย
ในความผูกพัน นั้นเจ็บปวดแค่คิดถึงกัน ก็ทรมา
แล้วขอคอยนะโยมนะ
น สักวัน เธออาจจะเข้าใจ
แล้วจะมีอยู่คนเดียว คนนี้ก็หาเงินทองอะไร
เธออาจจะรู้ใจ
คนสาที่อยู่ท้องอะไรอยู่ท้อง
ในสิ่งที่
คนนั้นอยู่ทอง
ฉัน เป็นอยู่
นะ
สักวัน
ต่อให้คนนี้
เธอขาดคนรักไป
แล้วก็มาในปี 2535
เธออาจจะได้รู้แล้วเธอจะเข้าใจ
ไปอธิษฐานร่วมกัน
สักวัน เธออาจจะเข้าใจ
เอา
เธออาจจะรู้ใจ
อยู่แค่โยม
ในสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ สักวันเธอขาดคนรักไป
ก็
เธออาจจะได้รู
ไม่เดียวดายโยมหากินที่ไหน้
แล้วเธอ
มาดูที่แกไปยัง
จะเข้าใจ
ไปไหนก็เดียวดาย
เป็นอย่างดี
มีเงินหมื่นล้านใช้คนเดียว มันไม่เดียวดาย อนุโมทนาบุญเลยนะจ๊ะ
ลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ เธอลงบางพลัดแล้วลืมกระเป๋า ตรวจดูกระเป๋าพบเงิน100 บาท ตัวจำนำขาดไปตรงรถ บอกภูมิลำเน ชื่อสกุลน้อง
อยากจะบอกเหตุผลให้ใครเข้าใจ ว่าทำไมต้องรักเธอซึ่งมากมาย ไม่มองตัวเองว่าเธอไม่แคร์ไม่เคยจะแลเลยก็รู้
ดูมันพยายามว่ายทวนน้ำ
เหมือนคนโง่ที่รักเธอเพียงข้างเดียว
ปลาชะโด
ทั้งที่ไม่มีหวัง ยังไม่ห้ามใจ แค่ขอได้ใกล้เธอแค่นี้ก็เป็นสุขใจ แค่แอบมีเธออยู่ในใจ ก็พอ ไม่ขอให้เธอมารักและเห็นใจฉัน แค่ปล่อยให้คนคนหนึ่งฝันไปก็แล้วกัน อย่าสนใจเลยอย่าสนใจ แค่แอบมีเธออยู่ในใจ ก็พอ ก็เพราะเธอมีความหมาย
นมขาหมูก็มี
อยากให้เข้าใจ ไม่อยากให้เธอรำคาญถ้าบางที่เผลอไป ลืมคิดว่าเธอไม่รักกัน
ลุย ลุยไหมลุยไหม พูดดิพูด โอ้ไม่ได้ยินปากเลย
เหมือนคนโง่ที่รักเธอเพียงข้างเดียว
มีซั่ว
ทั้งที่ไม่มีหวัง ยังไม่ห้ามใจ แค่ขอได้ใกล้เธอแค่นี้ก็เป็นสุขใจ แค่แอบมีเธออยู่ในใจ ก็พอ ไม่ขอให้เธอมารักและเห็นใจฉัน แค่ปล่อยให้คนคนหนึ่งฝันไปก็แล้วกัน อย่าสนใจเลยอย่าสนใจ แค่แอบมีเธออยู่ในใจ ก็พอ ก็เพราะเธอมีความหมายอยากให้เข้าใจ ไม่อยากให้เธอรำคาญถ้าบางที่เผลอไป
กีตาร์
ลืมคิดว่าเธอไม่รัก กัน เก็บหัวใจดวงนี้ไว้รอเธอ ทั้งที่มันดูเลือนลาง หลอกหัวใจแค่หวังไว้สักวันหนึ่ง เธอคงมีใจให้กับฉัน แค่แอบมีเธออยู่ในใจ ก็พอ ไม่ขอให้เธอมารักและเห็นใจฉัน แค่ปล่อยให้คนคนหนึ่งฝันไปก็แล้วกัน อย่าสนใจเลยอย่าสนใจ แค่แอบมีเธออยู่ในใจ ก็พอ